ก็คือผมอะเป็นโน่เป็นประธานชมรมใช่ไหมเนี่ยปูนเป็นเลขาสภา แล้วคือมีอยู่วันหนึ่งที่งบชมรมมันถูกตัด
วันไหน
อังคาร
ประมาณวันพุธที่แล้ว
วันพุธที่แล้วยายเชนมวยยายเชนบอกวันอังคาร
มั่วเลยวะเฮ้ย
คลิปลุกหน่อย
เป็นแฟนปลอมๆแต่ว่าสุดท้ายมันก็แกล้งปลอมได้ไม่นานหรอก
แกมันปลอมแกมันเปลือกเปอร์มาวินเป็นไง
ผมกับมาวินเป็นเพื่อนกัน เพื่อนที่สนิทมากครับ
เพื่อนสนิทคิดซื่อไหม
ผมคิดซื่อครับ
ไอ้มาวินมันคิดไม่ซื่อหรอ
คิดไม่ออก
เหมือนพี่โอมจะแบบรู้สึก เล็กน้อยนะฮะ
รู้สึกอะไร
หวั่นไหว
ใจหวั่นไหวครับ
พี่รู้ว่าโอมอ่ะคือใจมันอ่ะอาจจะบอกว่าไม่ชอบแต่จริงๆมันชอบ
โปรเกมหมดไปพ่วงกับโปรเกมรู้ทุกคน
ผมนั่งอยู่ข้างภูมิกับ
แล้วฟี่มาตอนไหน
คือฟี่ก็แบบเห็นผมที่โรงเรียนอะก็แบบเอ๊ะ น้องคนนี้
มัน spark
แกสวยเนาะมีแต่คนชอบแกเนาะในเรื่องอ่ะ
มีแค่สองคนเองครับ
อันนี้คนชอบทั้งเรื่อง
สกาย
ครับก็อย่าลืมมาติดตาม
ติดตามก็ต้องใส่
สิ่งที่ไม่ต้องการทำสุดคืออะไรวะ
ผมอยากมีโน่ และโน่อยากมีผมไหม
เท่านั้นที่ใจต้องการมอบให้เธอไปแล้วดวงใจของฉัน